เอาเลย
อ่ะ วัดดีกับผมวันนี้เราจะทำเมนู ผัดเผ็ดหมูนะครับพี่น้องมาแล่นกับผัดเผ็ดหมูจะบับทหารชายแดนใต้ก็ตามกันมันเพื่อครับ เพราะว่าน้ำมันร้อนนะครับน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ เราก็ใส่เครื่องลงไปนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับต้องง้อ พูนพูน เดี๋ยวผัดเครื่องให้หอมนะครับ ผัดเครื่องหอมเลยเราก็ใส่ เคยนะครับพี่น้อง ใส่เคยลงไปเลยครับ หนึ่งวักพูนพูน ใส่ลงไปเลยครับ ชีวิตนี้ขาดเคยไม่ได้ การได้ แต่ขาดได้ไม่กี่วัน
ขาดไม่นานนะ
อ่าโอเค ต้องผัดให้ร้อนนะครับ อืม เดี๋ยวเราก็ใส่ เดี๋ยวเราก็ใส่
โอ้ โน
อ่าหมูทุน
โน
อ๋อเนี่ย ใส่หมูลงไปนะครับพี่น้องใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งกิโลบรรจุ ที่แดดแล้วนะครับเมนูนี้ โอเคได้ก่อน ยี่สิบวันเลยนะครับไม่ได้กินหมูที่ เนี่ย วันนี้เราก็ได้กินหมูแล้วนะครับพี่น้อง
ทุ่มใจยาก
อืม ไม่ใช่ของเองนะครับของเพื่อนเนาะ มาปัดอายก่อนนี่
ไม่เกี่ยว
แต่ถึงของเพื่อนเรากินนะครับ ร่อยไหมไม่รู้
ร้อย
อ่า แต่ถึงไม่ร่อยก็ต้องกิน
ต้องกิน
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็ต้องกิน
กินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> เอาเลยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เดี๋ยว
อ่ะต่อไปนะครับ น้ำกระปรุงเร็วหมูกระซุกเร็ว เรากระปรุงรสนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับลงไปก่อนนะครับ น้ำตาลลงไปน้อยๆนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ เรากระบีบน้ำปลาลงไปน้อยๆนะครับอ๋อน้อยครับปิดขวด ไม่ต้องมากนะครับเคยมันกินอยู่แล้วครับ
หลังดีไม่เกี่ยมนึง
น้อยๆนะครับ
<laughs>
ผงชูรสอาไม้นะครับ ใส่รสดีน้อยๆครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับนี่ไม่ต้องมากนะครับ เกลือมันเข้มอยู่แล้ว อ่า เสร็จแล้วนะครับ ผัดเผ็ดหมูของเรา อ๋อไม่ใช่ของเราของเพื่อนเนาะผัดไหนก็เจอๆ แล้วก็มาชิมเล่ชิมเล่ครับ เล่ว่ารสชาติเป็นปื้อมั่ง
เอาลุงก็ตาย
เอา เรียบร้อย
<laughs> หยอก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 
ได้ปรุงสักรอบกันแล้ว อ่ะ อร่อยไหมไม่รู้
วันนี้ต้องไปเต้นแบบไม่ด้านหลัง
อืม
เผื่อโง่จ้ะ
สุดยอดพี่น้อง
อืม
เมนูนี่วะที่เด็ดลาวครับ
ไม่ได้แต่แล้ว
อืมที่เด็ดลาวนะครับ ไปทำกินที่บ้านกันได้นะครับ อ่าสุดท้ายนะครับเราก็ใส่
ใบกรูด
เราก็ใส่ ใบกูดนะครับ
ใบกรูด อยู่ไหนจ้ะ
อยู่ในเรียนไม่รู้ ใส่ใบกูดลงไปน้อยๆนะครับโรยลงไปเลยนะครับ ใบกูดมังยามังดินมังขี้เล็บมังใส่ลงไปแม็ดครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ อืม ผัดเผ็ดหมูของเรานะครับ อ่าด้วย
อืมน่ากินนัด
อือหือพร้อมเลยนะครับขอใส่ใบกูดตึ้ง ที่เด็ดครับที่เด็ด พอกินแล้วมันฟินพี่น้องเอ้ย ไม่ขึ้นวัน อ๋อได้แล้ว อืม แกงไรนี่แกงไรแกงไร
แกงกัวหมูครับ
แกงกัวหมูครับ
อืมร่อยไหมร่อยไหมร่อยไหม
ร้อยแรงครับ
ร่อยไหมนะ
ร้อยแรงครับ
แล้วไก่ตั้มมาไก่ตั้มไก่ตั้ม
มูนัทครับ
ไก่ตั้มนะไก่ตั้ม
มูนัทมูนัท
ไม่ได้อัตรสเลยจ้ะ
ไม่ต้องกิน
ไม่ทันกินที่ตั้มเดียว
เออเอาไม่กินที่เหรอเอาเอากินก่อนกินก่อน ร่อยไหมร่อยไหม
ยบยบ
อือหือสีเด็ดเรานะครับพี่น้องเออเมนูนี้
อืมเรียงร้อยแล้วครับ
ร่อยไหมเพื่อน
ร้อยครับ
นี่ไก่ตั้มไก่ตั้ม
มุนัทครับ
<laughs>